ต้มจืดลูกชิ้นกุ้งมังกร กับผักแฟนซี ผักสวยๆ ทำเป็นรูปดอกไม้ ใส่ลูกชิ้นกุ้งมังกร ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักเป็นรูปดอกไม้ หรือรูปหัวใจแล้วแต่ ทำตามพิมพ์เลยค่ะ หั่นแครอทเป็นชิ้นตามฝางนะคะ เป็นรูปวงกลมแล้วก็เอาพิมพ์ ดอกไม้มากด แบบนี้ค่ะ จะออกมาเป็นรูปดอกไม้สวยๆ แล้วแต่เราจะเลือกเลยว่าเราจะเอารูปดอกอะไรบ้าง หัวไชเท้าเราก็ทำเหมือนแครอทเลยนะคะ ทำเป็นรูปร่างต่างๆ เป็นดอกไม้ เป็นรูปหัวใจ แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ ตำสามเกลอให้แหลกนะคะ สามเกลอก็มี กระเทียมพริกไทยและรากผักชีค่ะ ใส่หมูบดลงไปตำด้วยกัน สามเกลอจะทำให้หมูของเราหอมหอมนะคะ ของทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วเราไปแกงกันเลยค่ะ ใส่หัวเชื้อน้ำต้มกระดูกหมู ช่วยให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กระดูกหมูเอามาเคี่ยวนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูสับ ที่เราปรุงเอาไว้แล้ว ทำเป็นก้อนเหมือนลูกชิ้นค่ะ ถ้ามีฟองให้ช้อนฟองทิ้งนะคะ น้ำแกงจะใส สวย ใส่ลูกชิ้นกุ้งมังกรลงไปเลยค่ะ ลูกโตโต ตามด้วยผักที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำแกงของเราจะหวานหวานหวานจากผัก สีสวยๆค่ะ สีขาวกับสีส้มตัดกัน เป็นรูปดอกไม้ รูปหัวใจ รูปดาว ใส่เกลือชมพูลงไปประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอสุกได้ที่แล้วใส่ต้นหอมที่เราหั่นเอาไว้ลงไป เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ต้มจืดอร่อยๆสวยๆ น่าทานมากๆ เด็กๆก็ชอบนะคะ แบบนี้ จะมีสีสัน มีรูปดอกไม้ให้เด็กๆตื่นเต้น ลูกชิ้นกุ้งมังกรนี่ก็อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราจะมีเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะ